สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ผมก็อยู่กับพี่กุนะครับพี่กุก็อยู่ที่ภูเก็ตนะครับทำเป็นกีฬาทางน้ำนะครับชื่อว่า Sport Wake Park นะครับ
ครับ ครับผม
โอเคก็จะถามพี่กุก่อนว่านอกจากที่ทำ Wake Park ตรงนี้แล้วพี่กุทำอะไรบ้างครับพี่ก่อนหน้านี้
ก็ หลักๆก็ตัวนี้นะครับแต่ว่า ทำร้านอาหารอยู่สองสามร้านอยู่เหมือนกันแต่ร้านอาหารนี่ทำเพราะใจรัก
ครับ ทำว่าใจรัก
ชอบทาน <laughs> ชอบ ชอบทาน
โอเค
ชอบเดินทางไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ก็หาอะไรทานที่มัน อร่อยอร่อย
โอเค
ครับ
ครับ แล้ว พี่กุเจอ Little Red จาก ที่ไหนครับนี่
คือ Little Red นี่ก็เจอจากเพื่อนแนะนำแล้วก็ไปศึกษาดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ดูตามเพจ ที่ว่า น่าสนใจ
ครับ
และจริงๆมันก็มีหลายๆที่แต่มาติดตรง Little Red ตรงที่ว่าเป็นเตาถ่าน
ครับ
แป้งปั้นเอง
ครับ
ไม่เหมือนที่อื่น ดูว่ามีเอกลักษณ์ ดีครับ
โอเค
ประมาณนี้
จริงแล้วผมแปลกใจมากว่าพี่กูเนี่ยเป็นหนึ่งใน ไม่กี่ที่ที่แบบ เลือกที่จะมาจอยกับ Little Red โดยที่ยังไม่ได้ชิมเลยอะไรทำให้พี่กูมั่นใจในเรื่องรสชาติครับพี่
เห็นเตาเนี่ยครับเตาดูแล้วมีของ
โอเค
เตาเป็นตัวตัดสินใจครับ
ครับ โอ้ผมจำได้เลยตอนนี้ผมคุยกับพี่กูนี่แบบพี่กูแบบอ๋อเหรอพร้อมลุยเหรอโอเคงั้นเดี๋ยวลุยเลยก็ลุย
ครับ
<laughs> ครับ
พอดูว่ามันไม่ได้มาเล่นๆเพราะว่าการทำอะไรแต่ละอย่างต้องเขาต้องคิดมาแล้วการคิดมาแล้วนี่ดูว่าเขาคิดสร้างเตาเป็นเตาฟืนเตาถ่านอย่างนี้มันรู้สึกว่าเป็นต้นกำเนิดของพิซซ่าจริงๆเพราะเราทำอะไรเราก็อยากจะลงลึกขนาดนั้น
ครับ ครับ ครับ
ว่าเราไม่ได้มาเล่นๆเรามาตั้งใจ ไม่ได้ทำ มันก็ไม่ได้มีอะไรยากแต่ว่าต้องตั้งใจเพราะ Little Red ตอบโจทย์ดีครับ
ครับ แล้วพอ set up เตาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก่อน
ครับ
set up เตาเตรียมตัวอะไรยากไหมครับพี่
ไม่ยากครับเต็มตัวไม่กี่วันก็ลุยกันเลยนะครับ
<laughs> โอเค
ครับ
แล้วพอได้ชิมแล้วรู้สึกไงบ้างครับพี่ตัวพิซซ่าที่เราทำทานกันมา
ก็ประทับใจนะครับผมว่าอร่อยกว่าที่ฝรั่งทำหลายร้าน ที่ว่าไปชิมมา แล้วก็
ครับ
คือมันมีเสน่ห์หลาย ๆ อย่างตั้งแต่ชีสตั้งแต่เรื่องแป้งตั้งแต่กลิ่นของการอบ มันมารวมกันพอดีเลย
ครับ แล้ว plan พี่กุกะว่าจะลุยยังไงบ้างครับนี่
แผนก็เดี๋ยวรอหมดโควิดก็จะโปรโมตตัวนี้ขึ้นมาแล้วจะทำหน้าท็อปปิ้งที่เป็นแบบ เอกลักษณ์ของเรา
ครับ
ขึ้นมาเพื่อ ให้แตกต่างไปจากที่อื่น จะมีไฮไลท์หลาย ๆ อย่าง ตอนนี้กำลังคิดอยู่ได้เดี๋ยวคอยชมแจ้งกันอีกทีครับแจ้งอีกทีว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวจะแจ้งมาอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่ว่ารับรอง Amazing ครับ ผมเตรียมไว้แล้ว อยู่ในหัวแล้ว
เชื่อมือเชื่อมือพี่
อยู่ในหัวแล้วครับ
ก็ ไหนๆก็มาที่นี่นะครับพี่ก็
ครับ
ยินดีต้อนรับพี่กุเข้าสู่ครอบครัว Little Red ครับพี่
ครับ ยินดีครับ ยินดีครับครับครับ
ขอบคุณครับพี่กุ ครับ